หยุดดูให้ดี นี่ไม่ใช่หนัง CG แต่นี่คือโลกจิ๋วที่ผมสร้างขึ้นมาเองกับมือ อยากรู้ไหมว่าผมทำยังไง ตามมาดูเลย
วิดีโอนี้ใช้ AI และโปรแกรมตัดต่อ ใครที่สนใจทำวิดีโอแนวนี้ ทางเรารับทำอยู่นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบภาพสไตล์นี้ แล้วอยากลองทำตามแต่ขี้เกียจพิมพ์เอง ข่าวดีครับ ผมแปะ prompt ทั้งหมด พร้อม trick การคิดคำสั่งแบบละเอียด ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก YouTube Membership แล้วครับ เข้าไปก๊อปไปใช้กันได้เลย ใครยังไม่ได้สมัคร ลองกดดูรายละเอียดได้นะครับ ถือเป็นค่ากาแฟให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ